สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีงาน
ถอนสายบัว
ไม่ได้ยินเสียงเลย อ่ายังไม่ไก่เลยพลัง พากันมาเก็บผักบุ้งอ่ะจ้ะผักบุ้งฝรั่งอ่ะจ้ะ
รู้จักบ่จ้ะ
พากันเก็บผักบุ้งฝรั่งเอาตะกร้ามาย่างดีเอามีดพร้อมพระป่านว่าพระป่านว่าตัดเห็ด
มา
มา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 พามาเก็บ
มอง ภาษาอังกฤษ
เขาบอก
สวัสดีครับ วันนี้ไปเก็บติปลา
ผักบุ้งฝรั่ง
ปัดปุ้งฝรั่ง
มาเก็บผักบุ้งฝรั่งตรงนี้ รุ่นแก่หรือยังรุ่นแก่หรือยัง
<laughs> เดินเดินเดินที่ป่าข้างในมาดูมาหน่อย
โอ้ยถนนสกปรกไปขี้หมาด้วยเนี่ย ขี้ม้าน่ะขี้ม้าน่ะ
<laughs> ขี่มาอี
ขี้ม้าแฟดแฟด
Jawohl. ยัง ทำไมหยุด
รอยคนมาตัดหมดแล้ว
มาซาเกิดเห็นบ่นี่ปะลับปะแลบขึ้นมานี่
เอาห้อยนี่จ้ะห้อยคนมาตัดจ้ะ ห้อยคนมาตัดจ้ะ แหวนก็ได้อันนี้แล้วนี่ แหวนก็เอาอันน้อยแล้วไปกิน ว่าคนตัดอันใหญ่เบิดละเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ผักบุ้งฝรั่งจ้ะ คนตัดไหมจ้ะห้อยตัดเต็มเลยพุ่นน่ะ
มานี่มานี่ไปไหน
ไปทางหนองมานี่มานี่ นั่นเป็นบ่ ตัดหมดแต่หมูเฮามาหมูเฮาบ่ได้ตัดเลย
ตัดเบิดละพุ่นน่ะ
วุ่นวุ่นนี่กับนี่ เขาบ่เข้าไปยาตอนตัด
เบิ่งจ้าไม่จ้าห้อยเขามาตัดจ้าเขาตัดเบิดละแม่จ้า โอ้เป็นแต่อยากไห้เนาะ
สาว
<laughs> มาสายจ้ะมาสาย ก็เจ้าตัดเบิดละจ้า
วุ่นอยู่นี่ในคุณเขาเข้าไปตัด
หูไหนๆก็เจ้าก็ตัดไปเบิดละโอ้จะเสียดายแท้ มาเฮามาบ่ทันแม่จ้า นี่จ้ะเขาเจ้าละตัดไปเบิดละ
อีกมาโนไอ
มีแต่ห้อยก็เจ้าตัดไป
เก็บตัดตรงนู้นตรงนู้นแล้วก็ข้างบนแต่ว่ามันรก
นั่นน่ะ
ลงไปหัวซัก
ฝรั่งเห็นไหม
นี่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 
ใส่
เออนั่นแหละ
โอ้ฝรั่งตาดี
<laughs>
แต่ว่าหมอตำแยกัดมือเจ้าเด้อ
มาตำแง่กัดมือได้นั่นน่ะ พี่เอก อ้อยกำลังขึ้น
โอ้นั่นน่ะ
ไปด้วยกำลังขึ้น
เอาตัดได้เป็นอย่างหญิง
ลาลาลา
โอ้ฝรั่งก็เก่งแท้ เก่งเก่งฝรั่งเก่ง ถุงมือบอมาใส่
นี่ด้วย
อันนั้นด้วย
นี่ด้วย
ใช่
ไปตำแง่ตาตอดด้วย
อันนี้เลยอะ
ใช่ ระวังตำแยฝรั่งกัดมือเจ้าดอ
เมื่อนั้นตอดดาบ
Gut, eh?
สวยสวยนู่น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 อุ้ยนู่นอีกนู่นอีก
นะ
Hier, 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 hier.
อันนั้นมันบานแล้วอ่ะ
นั่งตัด นั่งตัดเอาต่อนั้นว่าเห็นเลยหมากกำแย่อยู่นี่ต่อดาบต่อ
อ่า
โอ้อันนู้นอันนู้นอันใหญ่
เก็บก่อนเก็บก่อน
จะใส่ตะกร้าเลย นี่นี่นี่โอ้นี่ใหญ่นี่ใหญ่ จับดีๆนะเดี๋ยวตกลงข้างล่างเขา <laughs> ยุ่งเทิงได้จ้ะ ไม่ต้องตัดยาวมันแก่เอาอ่อนๆตัดอ่อนๆเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเออนั่นอันนั่นแหละนั่นแหละ
มันไปมัน
ใบออกเอองั้นแหละนั่นนั่นอีกอันนึง
อ๋อแล้วไป
<laughs> ฝรั่งจับดีๆนะเดี๋ยวตก อันเป็นเป็นเนินอ่ะจ้ะเป็นเนินสั้นอ่ะจ้ะ เออ
นี่อีกหน่อยน้อยๆเห็นบ่นี่ นี่นี่
เฮีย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 อีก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 
เออ
อีกอีกอีกกระสันวะ มาเก็บผักบุ้งฝรั่งจ้ะค่ะฝรั่งมาเก็บผักบุ้งฝรั่ง
นี่
ฮ่า
มันก็
นี่ไง
นั่นแหละอันใหญ่ข้างในเห็นไหมดอกสวยด้วยนั้นน่ะ เดี๋ยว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 ฝรั่งฝรั่งจะเฝ้าจะเฝ้า เห็นบ่ได้ไงน่ะน่ะได้ไงน่ะเออ
ใหญ่ใหญ่ใช่ไหม
เข้าไปเดินดีๆนะจับดีๆระวังตกไม่ต้องไม่ต้องตัดลงข้างล่างมากตัดเอาข้างบน เดี๋ยวข้างล่างมันแก่ <laughs> อู้ยอดงาม
อ้วนขนาดนี้
เอออ้วน
อ้วนขนาดนี้
เออ
แต่ก่อนอ้วนกว่านี้อีกฉันไม่เห็นที่แรกอ่ะ มันบอกนี่ข้าวไหนบ้างเนาะ
นั่นแหละเอาถึงไหม เก็บไม่ถึงอะ
ความสะอาดก่อน ความสะอาดก่อนคนไทย
เมื่อไหร่บ่ได้มาพร้อมเจ้ากับพี่ตายเนาะ มาพร้อมกันมือนั่นก็จะได้หลาย
นี่ นี่คนไทย
เห็นอยู่ อ่าแหละตัดเลย จับดีๆยืนดีๆนะระวังตกลงข้างล่าง
โอ้เอาเอามาอ้วน
เอาเอาเอาตัดข้างบน <laughs> ถ้าพลังมาเก็บผักบุ้งปลา <laughs> สวย
เฮ้ยไม่รักเขาหมด
<laughs> อุ้ยไปหาของเขาทิ้งหมดแล้วไม่ขึ้นอีกปีหน้า นั่นน่ะอันนั้นใหญ่ด้วยนั่นน่ะ จับดีๆ
อ่า โอ้เฮียอ้วนอ้วนเอาไหม
เข้าได้ไหม เอาเอา
หวังลงไปนั่น
นั่นแหละหักเปาะเลย เออนั่นแหละ เออเอาพลังเก่ง
อ่า
ย่องใส่อีกแล้ว <laughs> อู้อันนี้ยอดสวยยอดสวย
สุดยอดสุดยอด
สุยศสุยศวสันวา พอแล้วอย่าลงไปข้างล่างเดี๋ยวมันตก
ข้างหลังเนี่ยเห็นว่าข้างหลังน่ะข้างหลังสองยอดยาวๆน่ะ
ไอ้เก็บ
สามวุ้นสี่วุ้น
เออ
เฮ้ย
มาจากแม่
โอ้ย หัวกุ้ยตก <laughs> จับดีๆ จับดีๆ
พระเอก พระเอกคลิป
เออนั่นแหละเออเออเออนั่นแหละด้วย
ไอ้เฮียนี่ด้วย
เออ
นี่ด้วย
โอ้ยพอแล้วไม่อย่าเดินไปเดี๋ยวตกไม่เอาคือพอแล้วกลับมากลับมา
โอ้เห็นอะไรเนี่ย
โอ้ยเพื่อนกระตัดมาหยุด
ไม่ตายหรอกมั้ง
อ๋อขึ้นมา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 
เออ
โอ้สวยเว้ย
โอ้สวยสวยสวย
ฮ่าฮ่า
สวยสวยสวยได้เยอะเลย
ได้เยอะ
ล่มลงตั้งมีดเจ้าของซะ
Ja, eine
อ่า จับดีๆมีดอย่าอย่าเอามาใกล้ตัวเองฮะกูด
เอ๊ะ
สวยสวย <laughs> บอกว่าพอแล้วฝรั่งมันอยากเก็บ
ไปข้างใน
ดูดีๆนะ
โอ้เยอะเยอะ
โอ้พนลงไปข้างล่างลงดีๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวเด้
อู้หูเยี่ยมเจมส์ชน
ไม่ต้องไปที่โน่น
กินกูรู้ลง
<laughs> กิ่งกระลุนกระลุนลงแลนหาประทันได้เนี่ย
ใครอยู่เราคุณเอากระตา
อ้ายตะกร้าความ <laughs>
ว้า
โอ้ย
โอ้เฮีย
เครื่องขา อุ้ยอวบงามขนาดว่าลูกปุ่นน่ะ
เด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 
เด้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 
อ๋อเฮียเฮียเฮีย อ๋อ
เหยียบดีๆไม่ต้องลงไปอีกนะ เดี๋ยวจะได้ด่าฝรั่งได้ดื้อ ไม่ต้องลงไปอีกแล้วนะ
Ja.
โอ้สวยสวย
หัวล่อหัวล่อ งามงามงาม
Ja, เอออ้วนขนาดนี้
อ้วนขนาดนี้สน
อ้วนขนาดนี้
เท้ากันกับฝรั่ง
เออโหสวยสวย
เท่ากับฝรั่ง ไม่เท่าหรอกฝรั่งจ่อย
<laughs>
เออฝรั่งจ่อยกว่า
โอ้ยนี่ด้วย
นายพอแล้วไม่ไปที่นู่น
<laughs> บอกยากขนาดไปแล้ว
บอกยากแต่ว่า เจ้านี่ดื้อดื้อเด้อ ขึ้นมาเลยบอกสิดาเลยเร็ว เอามีดใส่เอามีด
อีกลงได้ขึ้นบ่ได้
หัวเราะ หัวเราะเอามีดใส่ตะกร้าก่อนนั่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 น
อ่ะ
โอ้ยหนอ
ไปต้องไปซอยกัน
นั่นแหละเวลาเมียบอกไม่ได้ยิน
<laughs> รถข้างใน
เท่าสองเท่าเก็บผัก
บอกไม่ฟัง ลงเดี๋ยวตกลงข้างล่างเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยอะไรอย่างนี้วะติ
เออเออ
เราก็ได้หลายได้ล่ะ แต่อันนี้ไม่ต้องตัดขนาดนี้นะที่หลังตัด แค่นี้พอ หูหย่อนในอวบเนาะ
เออ
เต็มกระตาเลยยาย
กลับมาแล้ว
กลับบ้านแล้ว
อิ่มแล้ววันนี้
ฉันอยากทำงานน่ะ ตัดได้ดีเด้อ
ยาที่ว่าตอดดากอีก
<laughs>
หัวลอ
ตกข้างล่างเท่ากับฝรั่ง
ฝรั่งหัวหล่อ
ไอ้หัวลอ
ฝรั่งหัวหล่อตัวข้างล่างเท่ากับฝรั่งนะวะสันวะ
นี่ได้สองยอด
คุณอะงามงามพร้อม
งามก็บ่ตัด
เว้ยออกตำแยตอดมือในแม่
ตอดดากเลยแล้ว
อันนั่งตัดแบบตำแยกัดดัก
นี่เด้อีกยอดหนึงอยู่ในดินเพีย
ใส่ เจ้าก็ตาดีแท้
จะอยู่ของนี่เนาะ สวยจะจ่า
เอานี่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  นี่นี่คนงามยอดหนึ่ง ฝรั่งบ่เห็น โอ้แม่ฝรั่งเหยียบหมดน่ะนะ
พี่แมน
อู้นี่ยอดหนึ่งดูกับตำแย
นี่ยอดนี่ เพราะว่ามันก็อยู่กับผักตำแย่เนาะ
อยู่กับบอกตำแยจ้ะ นี่ดีเด้อ
แม่ก็เหยียบมันออก
ดีดีเด้อ
อะ
งามบ่
ไหม
เฮิน งามคนงามตัดเลย
พอละ <laughs> พอละ
เต็มตะกร้าแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ได้หลายแล้ว
เต็มตะกร้าแล้ว
เต็มตะกร้าแล้ว
นี่
ไปพอแล้วล่ะได้เยอะละ
ได้แล้ว
เออเดินกลับบ้านพอและจ้ะ อุ้ยเดี๋ยวฝรั่งตกเขา <laughs> เออ บอกว่าจะลงไปจะลงไปกับเสือ มันสั้นเนี่ย
ดูดู เขามาตัดออกแล้วมันขึ้นมาใหม่ๆเห็นมัน
ใช่ ปะจ้ะห้อยห้อยคนเข้ามาตัดน่ะจ้ะ
นี่นี่นี่มี
เออ
มันกำลังขึ้นเล็กๆเต็มเลยแล้วน่ะ
ขึ้นเต็มเลย
แต่มันสั้นไหมจ้ะอุ้ยอุ้ยรู้นู่นน่ะนู่นน่ะ อุ้ยเดี๋ยวลงไปตัดที่นู่นดีฝ่า
เฮีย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  คนไทยไปไหนอ่ะ คนไทยไปไหน เอ้ยเอ้ย โอ้คนไทยลงข้างล่างเฮีย
อุ้ยเป็นแต่ยอดที่สวย
เออเอาเก็บทุกอย่างคนไทยอะ
ยอดอวบ เอากระตา ก็ไปตั้งไว้คุณอ่ะ
ยอดงาม
งามงามงามโอ้ยอวบคือผู้ตัดเลย
เออคนไทยลงข้างล่างเฮียโอ้ ลง
บาด
ลงที่ป่าข้างล่าง
อวบคือผู้ตัดเลย
คือคนตัดเลยไหม
<laughs> สวยสวย
บวบไง อุ้ยงามไหมอุ้ยก็งาม
นู่นนู่นนู่นอีก
อุ้ยนี่ก็งามนี่ก็งาม
<laughs> ช้าช้าคนไทย
หนาทิ่มลงไปนี่ข้างเนาะ
แต่ก็จะไปข้างไหนรูปกับจมูกฮะ กับหัวลุบ <laughs>
เจ๊ฝรั่งนะ ลำบากปะเนี่ยยังจะกินอยู่บ่สัว
เป็นแบบนี้ ของฟรีของฟรี
ของฟรีว่าจันว่า
ของฟรีเป็นแบบนี้ฮะ
ของฟรีอร่อยนะ
ของฟรีอร่อย Jawohl.
ไม่มีสารเคมี
โอ
อันนี้มันคือข่อยค่ะเจ๊
้
<laughs>
เอาไปแกงส้มมาจ้ะมันจะออกส้มๆไปจ้ะ
แกงส้มแกงเทโพ
เอียตรงตรงมีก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 คนไทย ช้าช้าช้า
โอ้โอ้
วักษราวักษราเดินที่ไหนอ่ะ
ที่ราจะขึ้นแล้วนะ
อย่ามาขึ้น
ขึ้นได้ปะ
มาเช็คเขา
ไปช่วยเขา พูดตายที่ไงมึง
<laughs> เออคนไทยว่าอะไรขึ้น
เดี๋ยวคอยผู้ช่วย
<laughs>
เอาคนผอมมาช่วยคนอ้วนคนอ้วนดึงคนผอมลงข้างล่าง <laughs> พอแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
ลำบากก็จะมากินอยู่เนาะ ฮะ ลำบากก็ต้องกินอยู่เหรอ
อย่าเป็นแบบนี้
อัน มันสิออกสมๆไหมจ้ะ ผักบุ้งฝรั่งอะจ้ะ
แกงส้มแกงเทโพเฮ็ดผักดอง
เมียน
เออแซ่บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บอร่อยมากๆ
ฝรั่งตัดให้ยาวๆ
<laughs>
ได้ถุงนี่มาขมไป
<laughs>
ทำอะไรคนไทย
เอ้าตัดออก
ดัดอีกสั้น
เอ้า
นี่ สวยมากมาดูดิ
สวยสวย
ได้เยอะเลย
เยอะขนาดนี้ฮะ
เออพอละกลับบ้านละ
โอ้คนไทยวิ่งเร็วกลับบ้านเร็วฮะ
กลับบ้านเลยจ้า มันนี่กะแค่นี้นะจ้าเด้อคลิปหน้าเขาจะพ้อกันใหม่เนาะค่ะ โอเคค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะค่ะเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บบ๊ายบาย
Auf Wiedersehen.
กลับบ้านเร็วเก็บเร็วหนึ่งตะกร้าเต็ม คนไทยวิ่งกลับบ้านเร็ว <laughs>